มานี่มาลงมาเอ้ยตรงมา นี่หัน
อ่า
<laughs> จับหันแล้วนายกินข้าวนายกินข้าวนี่ นายจะกินข้าวไหมนี่นายกินข้าวเนาะ
เด็กหน่อยไปโรงเรียนเมื่อจะมีใครอยู่
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ดูมือกับไปหา
นายกินข้าวเนาะ โอ้ ตัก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 อ่ะขันเร็วขันเร็วตัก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  หันไปทางนู้นลูก หันไปทางนี้เด้อหันไปทาง เออไป อ่ะโออีโอกโอกอ่ะขันโออีโอกโอกด้วยโออีโอกโอกเนี่ย ขันโออีโอกโอก หันหน้าไปทางนั่น หันหน้าไปทางกล้องเนี่ยมาหันหน้าไป เออ
ไปหา
เผื่อพวกมายากลเขามาถามสื่อเก็บว่า
จ้า จ้า
ของมันจะว่าง่ายของลูกสาวนั่นแหละแต่ว่ามันไปหากินแล้ว
เขาก็มีคนมาถามอยู่เนาะยายเนาะ
ถามดู
แต่ว่าเจ้าของมันก็น่าจะจืด
ของมันกัน
เลี้ยงแต่น้อยๆไหนลองขันดู
ครับ
โออีโอกโอกเร็วขันแล้วก็เพื่อพี่ตามรักคอมันหมุนได้รอบทิศเลยนะ
โอ้ครับ
ตามรักมันหมุนคอได้อ้อมเลย แต่ว่ามันมีทำให้ดูเฉยๆ แต่มันทำให้มานี่มาลงมาเอ้ยตรงมา นี่หัน
อ่า
<laughs> จับหันแล้ว เดินได้เดินเช้าขึ้นก็เดินไปกินยานู่นแล้วก็เดินกลับมาคืออะไรกินข้าวนายกินข้าวนี่ นายจะกินข้าวไหมนี่นายกินข้าวเนาะ
เด็กหน่อยไปโรงเรียนเมื่อจะมีใครอยู่
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ดูมือกับไปหา
นายกินข้าวเนาะ โอ้ ตัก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 อ่ะขันเร็วขันเร็วตัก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 หันหน้ามาทางกล่องเอออ่ะโอ้โอ้หงายท้อง โอ้ย ตื่นรถที่นี้รถ นายหันไปทางนี้หันมาทางนี้หันนี่เออหันทางนี้ดีกว่าอ่ะ หันทางนี้เนาะอ่ะ